ดูค่ะ มาดูผัวนางลอล่าค่ะ พี่น้องค่ะ ซ้ำแขนนี่ค่ะ โอ้ย ลูกหลานเหลนหลอดมึงก็เอามาเห็ดผัวเนาะ มึงบ่ถือย่านถือคอหาภาคผู้เยาว์ตี นางลอล่า อะก็ <laughs> อุกอ่างทางใจเด้ หาผู้ใหญ่ๆก็บ่มีบ่ลอล่าเฮ็ดให้เขาสิเซิงมึงได้เนาะ <laughs> อะโกยเด็กน้อยนะก็จะแม่นทุกเจ้าเล่นของสูงนะ บ่ทันได้ห้าสิบสี่สิบห้าได้เจ้านั้น คนสิบสี่สิบห้ามันยังไข่ได้อันนี้นะสามเดือนสี่เดือน แลนแฮนมันหือเขาเลย <laughs> อย่าขัวได้พี่น้องเอ้ย อย่าขัวผัวนางละละ ส่วนนางนี้ นางนี้ ก็ให้มันตันหูจุลูอยู่หันละค่ะบ่ต้องเบ่งออกดอกค่ะพี่ เฮามาเบิ่งเขาแห่บังไฟกันพี่ มีแต่ซุ้มสนี แห่น้ำนะกะ โอ้ย <laughs> นั่งล้อล่าพาผู้ชายหน่อยแห่บังไฟค่ะพน <laughs> โอ้ย ตายแหละ <laughs> ตั้งใจผู้ไปแม่ผู้เจ้าห้องและผู้ เมื่อเด้อเมื่อเด้อสิมาแห่นางเฒ่าอยู่หันบ่ <laughs> มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งค่ะนางนี่บ่ต้องแห่นออกมา นางสิแห่ไปสายบาท ผู้บ่าวทอกกำปั้นนี่ <laughs> นอนมึงมาเบิ่งแน่คุณเขาแห่บังไฟนางลอล่านะผู้ โอ้ย เด้ผู้ดังขึ้นไปก็บ่ถึงหือเขาเลย <laughs> โพน ไปหางัวเถิกครับผมมาใส่
ได้ลูกอีกแล้ว
อืมค่ะ ตะอุก ปล่อยโอกาสให้ไปหาผู้ชายเบิดมือนะหาได้ซ้ำนี่เนาะ หาได้ซ้ำบักแข้งนี่ โอ้ยจะแม่นเจ้าบ่มีปัญญานะนางลอล่า พูน โอ้ยถึงแต่หนักแข้งเขา <laughs> กูเมื่อยได้สู้เด้พวกซุ่มมัน มานอนถ่ากินน้องงัวแซ่บบ่น้องงัว
แรง
มานอนมานอนห่างท้องทากินน้องงัวว่าซั่น
ตั้งแต่เช้าโอ้ย
บ่ได้กินคันคนเมื่อเบิดผู้มันจังสิได้ออกบาดนี่นะอีนอน อีนอนก็บ่ได้กิน
นอนอยู่บัดนี้
มื้อนี้จักเป็นมื้ออีหยังหมากผลไม้กับบ่ได้กิน แล้วเผื่อมาฮอดมันเน่า
มันลายมือ
เสียดายพี่เอ้ยเสียดายพี่ไปค่ะ
เสียดายเราซื้อ
อืม เสียดายของดอกว่า พี่เพิ่นก็อยากให้กิน
แค่นี้จะมาง่าย
อืม อ่ะเป็นอาหารของลอล่าเหรอลอล่าแต่ก็บ่เสียอยู่ลอล่าได้กินอยู่ลอล่าได้กินอยู่เอาไปจอบเบิ่งไว้ก่อน เบ่งออกหรือไหมนาง ตกลงสิให้คอยกินอยู่บ่ โห เดี๋ยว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 มันจะนอนแหละมันนอนลงก่อน
นอนลงด้วยอีดำออกเถิดข้าจะให้กูกินน้ำก็ได้
<laughs> เขาทางว่าเผากินนะเรียนเนาะ
ออกเร็วๆค่ำแล้ว นอนลงแม่ลูกผัดกินนมเฮ้ยโอ้ยลูกมันก็บ่ได้น้อยเด้อ
จังว่าได้ที่แรกเห็นตีนมันนึกว่ามันสิได้ลูกตัวเถิก
นอนลงอีดำ เบ่งรัวๆออกโลด ไปจะออกเลยล่ะ พอได้แย่งแต่ว่าเวลาติแล้วมันตุย
เฮ้ย เกือบตาย ได้มาด้วยความยากลำบากพี่เราบ่ได้เกิดเต็มหม้อ ค่ะ เดี๋ยวแบ่งให้แม่นางกินก่อนค่ะ อืมให้แม่นางกินซะอันนี้ อ้าว นี่คือบ่กินซะ บ่กินบ่คะ โอ้ยบ่กินหักห่วง ว้าย ไปใส่ บ่ได้ตกดินนะคะ บ่ได้ตกดินค่ะ อุ้ยตายเกือบเต็มหม้อค่ะเห็นบ่ นี่ เต็มหม้อเจือกเผือกกินเป็นบ่ ฮะ นำมา โอ้ยสมกูข้าวกูขา เต็มหม้อค่ะ โอ้ย ดึงเอาเกือบตาย หาโคมึงเอาไปต้มเอาไปต้มเอาให้กินกับบ่กิน
โอ้มันบ่อยากคันเอาให้มันนึงจังบ่จ้อย
เกี่ยวกันยัง เมื่อยดิ น้องใหญ่ใหญ่โพดโพเกือบเต็มหม้อ มึงเนี่ยผู้พี่น้องเอ้ยเกือบเต็มหม้อ
อันนี้นี่มันเนี่ย
สี่ห้าชั่วโมงอันนี้แล้วแต่คอยดึงเอาทับอิดนะเอาไปเอาออกดู
นี่เนาะ เนาะ
บอมาบอบอแมนตัวเจ้าจับขึ้นมาเออ
นี่เอาไปให้มันนะ
เออมันบอกกิน เจ้าออกโลดตัวนั้นนะดึงออกเออ
แล้วโยน
บอเอาไว้ที่ซ้ำนะ แล้วไปล่างแต่ตัวนั้นตัวพวกนี้มันบ่ได้ถือขี้ดิน ตัวนั้นก็มันถือหน่อยเดียวเท่านั้นแหละ มันบ่ได้ถือเลยสิล่างอยู่บ่
เฮ้ย
ล่างน้ำหนึ่งเปลี่ยนน้ำไหม
ล้างให้คนแน่ล้างคนแน่
โอ้ย พอนะคะที่จริงนะมันบ่ได้ถือดินนะบ่ต้องล่าง
ไม่ใช่ลาดเมื่อได้
กิโลเราจะมีเบียกอยู่ประมาณแล้ววะ
แหน่ผูก
ป้า
เนาะงูอย่างนี้มันใหญ่แท้บอก
อันนี้มันอันเอาออกเนี่ย
ภาษามัน
บอนี่อันนำเรื่องๆมันนี่
เด็ดออกเออ
เออนี่ มันเป็นน้ำมันเหี่ยวพวกเหี่ยวมัน
เออมันจังบอกคิว
มันจังหนูอ่ะ
มันขี้วซื่อ
เจ้าว่าคอยข่าวจะชั่วโมงนี่
พี่ดอกเอ้ย
นี่ แบบมันตัวแสบเพราะว่าบ่แสบแล้วดึงออกมันจะบ่คิ้วซื่อ
อืม
เออสำนั้นแล้วบ่ดึงดึง
มันอันนำอันนั้นมันเลย
เออเอาสำนั้นละออกเออพอพอเอานัดแต่น้ำมันออก
มีแต่น้ำนัวมาได้ดีนั่น
เอาลงมาดิ
ไป
อันนี้ไปให้แม่มัน
อืม
คือสิเอาไปให้
โอ้ยมันกินเลยแหละมัน
โอ้ย นั่นมันน้ำ
เออ
นั่นมัน
อืมมันจังบออันจอย แมวจังตุ้ย
แบ่งให้แม่มันกิน
ป้าติดได้หลายเลยเนาะ
ปี๊บสามสองน้องที่ผ่านมา
จับดีๆหม้อนะ
บ่เราช่องเธอเติมน้ำแล้ว
ออก
คอยเอาลงได้เลย
บุ สมออกมาแล้ว
บ่
ค่อยๆใส่หมดแล้วนะ
ใช้พักได้คือผู้ชายเสียนี่ อ่าน้ำสมจ้ะ
ตายซ้ำสองน้อง
มันสิออกอีกตัวหนึงบ่
ปี๊บเต็มหมอ เจือกเพื่อ ครับบอส
พอล่า
มามาจะได้กินแล้ว
พอล่าพาแต่เมื่อเนาะ
นั่งลากกับบุญปากก็มีนะคะ
บ่เมื่อยไหมเจ๊ แต่อยู่กับเมื่อแต่ว่าเราก็ได้
พาติ
บุญปากบ่มีใครเมื่อก็ได้
พี่น้อง ท่านไปขายนี่นะนะได้ฮอตอันหกเจ็ดร้อย
อย่ามาเล่าเรื่องใครคอยได้ยินพอท่าก็แปดชั่วโมง
ได้หกเจ็ดร้อยไปได้เนี่ยนะ
เราเราจะกินแซ่บๆแล้ววะ
จ้า
ดอกเอ้ย
เราเหลือใจพี่น้องเราดังถ่าแต่เศร้าเราเครียดโมโห
อืมบักกะซามันเนาะผู้
อ่า เดี๋ยวปรุงก่อนจ้ะ
ไหนสุกหรือยังได้หรือยังอุ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มหมอเจือกเพื่อค่ะ มันโคตรบันโผสำน้องควายบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นจากเธอ อือหือ เป็นพวงบักใหญ่เลย ของแซ่บนะคะ ของแซ่บนะคะ ปีละเทื่อกระทั่งยากนะคะ เพื่อสิได้กินรอบก่อน ฝ่าวจน สิตายบ่ได้กิน
สิบห้าโมง
อืม
พอดีกินพอแรงพอดี
สุกแล้วค่ะ พี่น้องขา เห็นไหมคะ ของแซ่บค่ะของแซ่บ สมที่หอคอยอุ้ยน้ำไม่มี
เราต้องไปกินได้
อืม ตัดก่อนค่ะ ตัดก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราเอา
มีเท่านี้
โอ้ยซ้ำนี่ก็ยังว่าทอนี่
มันลายเลย
ยายมีแดง
นี่นะมันหลาย
ว่ายายมีไม่ใส่ข้าวคั่ว
ปกติมันหน่อยเดียวเท่านั้น
ยายมีไม่ใส่ข้าวคั่ว
แล้วก็แบ่งค่ะแบ่งเพื่อนละหน่อยมันจะแพ้จังพื้น
แบ่งมันมีเซี่ยวแน่เราได้แล้วก็ออกมาให้อยู่ เราเซี่ยวกินผู้เดียวค่ะใครไม่มาไม่ทันก็กินผู้เดียว
อืม
ยังแดงบ่
บอกแบบ
คือเห็ดกุ
กินก่อนนี้ชิ้นหนึ่ง
พูดกับภาษาใหญ่ดิ เฮ็ดปากกาใหญ่หนึ่งเฮ็ดสองคำเลย
ข้าเครื่องบอก
อืมปลาเทิงเลยเด้
อุ้ย
กันหน่อยลายกะ
ปัญญารัตน์ด้วยสะ
มีรัดบริกินในเมื่อเลย
นั่นดิ
ไปดิ
กินแล้วนะเอา
อื่นกับวันคานระยะแหละ
กินให้อิ่ม
ป้าก็ได้กินดูอยู่
ในตู้ฮิพี่
เรากินข้าวโค้งบ่
อืม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แต่พอยายดอกก็มียายชีนี่แหละ
เฮ็ดสั่วเลยนะแล้วกะ
เออสัวแล้วเราก็จังแบ่งให้
ไปเอาแต่ข่าวจะทุกอย่าง
บ่เฮ็ดตอนใหญ่เด้อบ่ได้สิกินโล
เอาโลดเอาเลยค่ะ
ต่อเขาคืนแล้ว ล้าง
อืม
ค่อยยิบก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่
นี่มันสิได้นัวเพราะเราได้ปลูกหน้าวันนี้ก็
จะใส่ลายเด้อรสชาตินะ ครับแล้ว
สิที่จะปั่นเครื่อง
เราจะมาซั่วนะคะเราไม่ได้อ่อมนะคะ
ปั้นหมากมาเป่า
เคยอ่อมจ้าเถื่อ
หากกันถ้าเจ้าเฮ็ดน่ะแซ่บแล้วหอม
อืมหักแซ่บเมื่อกี้ว่าดูคนเดียวปะอา
อืม
ไปอันเลี้ยงงัว
ใส่ผักอีหลอกอีเลิศนะเฮ้ย
เลี้ยงงัวอยู่อำนาจมันมีแต่น้องงัวนมดอกอันนั้นมันของง่ายก็แซ่บอยู่ได้
หมากอันนี้นะมันสุกแล้วบ่ติ
ทุกแล้วครับว่ามันกินได้
มันเลยบ่ค่อยสิกิน
เดี๋ยวว่ามักแตง
มันเป็นวิตามินบ่แม่นมัน
อะโวคาโด
บอกบ่เป็น
เอายัง
บักกะโดกะโดนั่นแหละ
กระโดกระโด
อืม อยากเห็นตอนนางสีเอาค่ะนางสีบ่มีมือกล้องค่ะนางสีค่ะเตดึงเอา
เอาไม่ก้อยแต่ปากกาซาม
โอ้ยมันก็มีเบิร์ดนั่นแล้ว
นิสัยของคนนะซอยเลย
จังมาแบ่งเอานี่
ซอยเบิดแล้วก็แบ่งกัน
นี่แหละ
ภาษาคุยเนาะ
เฝ้าเอาเกือบตายนี่ หิวข้าวจนตาลาย
ว่าจะได้ก็บ่ได้กินงัวนะ
ซ้ำน้อง
ด่าง
อีด่างแต่ที่นั่นก็น้องใหญ่เลย
อืม
มันทำมันมันออกไว้อีได้ดีนั่นนะ
อืม
คันเฮาเพ้อแล้วก็แม่นั่นนั่นโลดจังหวะนี้ คันเฮาบ่เพ้อแล้วก็เอาอยู่หั่นแล้วนะกะ
วันนี้รออีกเพิ่งค่ะเพื่อจะกิน
ยังจักโตนะกองบซีนะบัดนี้ยังจักโต
นางล้อลานะกา ได้แต่ลูกหลานมาแล่นแห่ยืดๆอยู่
ได้หกบอก หกแล้วเนาะ หกคือเจ็ด
อ่า
เอาอยู่คอกระซองตัว
ช่องของว่าจะนี่
งัวจะนี่งัวเจ้าบ่
จำหัวเจซีเลย
งัวเจ้ากับงัวเจ้า
นี่แต่นี่ เจซีจือว่าฮะ
งัวทิพย์ซะแล้ว ทิพย์มาเลี้ยงไว้เด้อ
แล้วแต่ค่ะนั้นยกให้เจสีแล้ว
ค่ะให้มันได้แน่
ค่ะ เจดีนะไม่อยากเอ่ยสุดท้ายก็ผ่านไม่ยีสี
ทิพย์มาเลี้ยงไว้เด้อสิหาเงินซื้อดอกนะ
ตัวละสามหมื่น ว้ายกินจุใจไปเลยค่ะ สมกับที่รอคอยไหมค่ะ
ว่าว่าสิเมื่อยได้ยืด นะคะว่า
เกือบแม่นเนาะ เกือบแม่นเพิ่นบ่ได้กินแซ่บๆเด้หั่นนั้น โอเคพี่น้องคะเดี๋ยวจังมารอกินด้วยกันค่ะ
บักนนนะว่ามันจะกิน
โอ้ยฮ้อนพอดี
มันแดดช่องเนาะเพิ่งค่ะคุณ
น้ำใส่ก่อนนะคะ
ขาบ่มี
น้ำหลายๆบ่ ว่าซ้ำ
ทำมาแล้ว
เออ สิมีกันมีแต่ข่อยกับเจ้าแล้วกัน
มีเสียงไหมนะ
ฮ้อน ฮ้อนค่ะฮ้อนค่ะ
พริกนี่เพชรนะคะ
ข้าวครัวค่ะ
พริกเพชรเยอะมากๆ
ต้มซั่วน้องงัวบ่แม่นน้องเมีย เผ็ดๆบ่
อุ้ยปาติ
ดับคราวค่ะ น้ำปลาอยู่ไหน
นิดนึง พอพริกนี้
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย คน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 ละซิมเบิง หอมบ่พี่น้องหอมบ่ หอมบ่คะ เอามาเอามาผักหอมมาพึ่งให้นี่ สำเบิงก่อนความนัว หอมข้าวคั่วเด้ จืดค่ะ น้ำปลาใส่อีกค่ะ
ใส่นัวได้พอแล้ว
นัวใส่แล้ว
ใส่พอแล้ว
ต้มน้องงัว ยั่วๆค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เนาะ ผัดมาวุบวุบเลยอย่างมามามา
กินน้องงัว เพื่อน้องงัว
ยัง อันนี้คืออะไรของแถมเหรอ
เสียเดียว เอาออฟทำทุกอย่าง
เอาไว้ไว้รถ
สมที่รอคอยมาแล้ว
ไปกินเลยไหมล่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มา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 
ตอนไรใหญ่ห้างนะพี่น้องเอ้ยเบิร์ดสุกุสุคน
กินข้าวแรงเลยนี่พี่น้องสบายดี
ไว้ถวายด้วยสัตว์ตัวนี้
เออให้โรด
อืม
แบ่งกันโรด
ให้กินหมดทุกคนแหละ หิวแล้วจะชน <laughs> ว่าเนี่ย
มาก็รู้ขึ้นมาแล้วแบ่งให้ร้อยค่ะ
เออได้ได้พอแหละ เบิ่งเบิ่งกินเบิ่งกินข้าวนี่แหละ
ของเย็นนี้นั่งแบ่งให้ตั้งหาก
เออ อืมสบายดีรอบค่ำมัน
ผู้ใดเมื่อกับประกิน
เชื่อน้องงัวเขาเด้อพี่น้องเออเออ
พอเพื่อได้กินนังกับเปื่อยมาแล้วค่ะ ตอนทำคลอดกับตอนเฝ้านั้น ยังสวยอยู่ พอเพื่อได้กินน้ำเปื่อยมาแล้วค่ะหนา
น้องงัวกันดกดก
ก็จะเห็นเขาก็น้องน้องงัวตัวนี้ละใหญ่อันนี้เหรอ
อืม แซ่บ
ข้ามันอ้อมใช่พักอีเลือดทางแถวนะ
อืมเขาอยู่เลยแบบนี้
มันไม่ใช่อีเลือดใส่เขาจะพักแพ้ว
มีกับอยู่บ้านไม้มันต้องกระโปรง พอดำมันจะกินอย่างบ่กินบ่ดำมันเนี่ยนะ
โอ้ยร้านเจ้าน่ะว่าจะกินเป็ด
เออ นนกับบ่ได้กินเลย
มันยัง
จังแหละ
นี่อร่อย
โอ้ยผักก็
ห่ามจ้ำกันวะ
ตัด จักกับบ่อันขาด อืม นั่งเบิ่ง
จะมาเห็นตอนนั่งเอาค่ะ นั่งยันบ่ได้นั่งจนบ่มีเวลาตาย <laughs> นี่ก็จูงลูกจูงหลานฉัน
ไม่เพื่อนนะเจ้าของ
มีความฮอตแซ่บขนาด
ค่อยเอง
กินอันนี้แล้วมันอ่อนแขว
นี่มันกระบหัดมันบริตกดิน
ไม่ค่ะถ้านางสีเฝ้านะนางไม่ให้ตกดินค่ะ
น้องงัวไม่นอนหันนะฮะ
นางสาวเอารถค่ะนางสาวเอารถ
น้องงัวบาลำไย
กินบอกมาไหม
วันนี้กลับแล้ว
กินบ้างไหม
นางล้อลากา
กินบ้าง
ปล่อยให้ไปหาผัว
มาเริ่มมา
ได้แต่หลานมาค่ะแลนแฮเป็นแพนเยอะๆอยู่
มันบ่มีสิ่งงาม
บริซีดอะไรแบบนี้
มีแต่เป็นบักซามันแซ่บ
มาจะจูบให้บ้าง
ข้าวกินเป็นบ่
กินมึงดู จักมันบ่เคยกินมึง
ที่มึงดู มาเนี่ยเพชร
ไปออกเนาะ แต่
กินมึงดู มันบ่เป็นผักโดนนะ
มากินที่ร้านไม่เหรอจ้ะ
พอพอพอ
เอากินเป็นเสือ
อย่าสอนให้เขากิน เนี่ยพอแซ่บอย่าสอนให้เขากิน
มันสิเปลือง
แต่เพื่อที่หลอด
แบตหมดแล้ว มาเบิ่งเพื่อนเฮา บ่หมดมันคือบ่ได้จ้ะ
ไม่เห็นเหรอ
อยู่เฮือนนั่น
เบิ่งมาได้ก็สิสูน
มันบ่มีเงิน
เออกดเบิ่งกดใหม่ พูดไปกดหมุงข้างแจก
เบิ่งบ่ได้ก็สิสูนบัดบ่อยากอายป้าลุง จ้างเพิ่นก็บ่ฝากขนมให้กิน
อืม ถ้าสิเว้ายาก หลานเอ้ยหลาน
มันขาดอีหยังอีกนี่ผักหอมเสริมเนาะ
กินความฮ้อนป้อนความมา
อืม
โอ้ยใส่แต่ผักแพรวก็จบแหละ
แบบ
ผักแพรวกับผักอันผักอีเลอร์ก็นะเขาใส่อะ
มันบ่หอมเลยแล้วของานคือ
ไปใส่น้ำหอมเสริม
บ่ซีตัดน่ะบ่ได้เลาะโอ้ยบ่ได้ขาดโอ้ย
จุงลูกจุงหลานบ่
กินอิ่มบ่ประเทศพี่น้องน้องวัวตัวเดียว
แซ่บบ่ แซ่บไหม
แซ่บ
ลกวัวตัวเดียว
รู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะ
ได้กินอาหารดี
ได้กินเม็ดญาติพี่น้องก็ได้กินน้ำ
ได้กินอาหารดี ก็ได้กินกุ้มือเลยเฮ้ยถือว่า
ตอนกินกับ ตอนตอนกินกับตอนเฝ้านี่ต่างกันนะคะ ตอนเฝ้านี่โมโหหิว
ดีตรงกระเพาะ
ใส่ใจอยากเอาสวะท้องนะคุณละกาออกมา จนว่าบอกกินข้าวเพ
มันความร้อน
โอ้ยเนาะ
พอลากับบริยูกิน
นางมาแป๊บเดียวค่ะนางก็กลับ <coughs> เหลืออย่างน้ำเด้
กินน้ำแดง
เออเลยได้ล่ะ บ่หลายบ่ได้แบ่งเด้อ ปาด จุงลูกจุงหลานอยู่
มา สบายดี กินอิ่มแล้วบัดนี้เพราะ
เอ้าคือดีแท้
เราอิ่มแล้ว
ทำนี่ค่ะคุณเจ้าเพิ่นกินได้หลาย
ลูกแพงไว้ให้ผัวบ่คะ
สุขภาพแข็งแรง
นางแพงไว้ให้ผัวนะ
ส่งให้พี่ให้น้องเด้อส่งให้แต่ลุงหวาน
ไป
เราก็พื้นเลยแล้วเราได้กิน
ไปแบ่งพี่แบ่งน้องกัน
แค่พื้น
คือจังแพจังพื้นค่ะ ปีละลูกปีละลูกสมซื้อลำยองแล้วกัน
เออ
ถือว่าบรูปนะ
มานมานแหละเด้สิลงหน้าก็ได้ลูกงัวเด้
ซื้อมาแล้วกัน
บ่แม่นคันใดยามนี้น่ะมันบ่จ้อยงัวน่ะมันพี่โลดเบ่งมันได้กินหญ้าอ่อนเด้อเพิ่น
มาแล้วก็
งัวน้อยเด้มหญ้าอีก
เอาอาหารมาออยนางอยู่
อ่อนที่ร้านอยากเอา
อ้าว
อาหารแม่ลูกอ่อน จะสอบหนึ่งพอเนาะ อ่า
อ๋อไปจับ มือที่มือเอามา อาจจะได้ตัดที่เบ็ดมือ
ไม่ได้อยากน้ำบอก
น่าว้าว
พอดอก ไม่อยากน้ำ แซ่บโพดแซ่บโพ เดี๋ยวที่ตามมืออื่นแล้วกันพี่น้องคะ วันนี้ เป็นมอสตำแยเฝ้าน้องงัว
อืม นี่ไปแล้วพี่น้องแล้ว
จนตะพ้องได้กินค่ะสามคลิปคลิปที่สามจะได้กินโอ้ยนางลาลาโอ้ย ไปแล้วครับพี่น้องครับที่ตามมืออื่นนะคะ